สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้มีการก่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย วัดภูม่านฟ้า พระพุทธบาทศิลา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มหาปราสาทที่ยิ่งใหญ่ในดินแดนประเทศไทย แรงบันดาลใจจากวัดหินในประเทศไทย ปราสาทเมืองตามศตวรรษที่สิบ พนมรุ้งและพิมาย ศตวรรษที่สิบเอ็ด วัดภูม่านฟ้าเป็นวัดที่สร้างด้วยหินเกือบทั้งหมด โดยช่างฝีมือชาวไทย ที่ได้รับการมอบจากบรรพบุรุษตั้งแต่สมัย ดาวารวตีจนถึงปัจจุบัน การสร้างวัดนี้เป็นความสามารถของคนไทยทุกคน และไม่ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดของโลกทั้งสิ้น น่าทึ่ง ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม และดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ คราวนี้เรามาลองฟังกันดูนะคะ คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอบมักเป็นคนเขมร แต่เราจะฟังคนไทยว่าแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ซึ่งก็มีไม่กี่คน ส่วนใหญ่จะเป็นการด่าค่ะ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ เสร็จแล้วคงจะสวยงามมาก ต้นแบบมาจากปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ คอมเมนต์ต่อมา ที่เขายังมาเคลม เราทำมั่งสิ มีคนไทยมาตอบกลับว่า เราไม่ได้ก๊อปครับ ทางเขายืนยันเอง คอมเมนต์ต่อมา ที่จีนก็สร้าง อินเดียก็จะสร้าง กัมพูชาเขาว่าไงมั่งนะ คอมเมนต์ต่อมา อะไรที่เป็นไทยๆ กัมพูชาจะเคลมทันที สงสัยอยากเป็นไทย หายใจเข้าออกเป็นไทยไปหมด เวรกรรมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา เห็นเขมรบอกตลอดนี่ว่า บุรีรัมย์ สุรินทร์ เป็นคนเขมรแล้วจะมาดิ้นอะไร คอมเมนต์ต่อมา เรื่องนี้เคยเป็นประเด็นมาแล้วครั้งหนึ่ง กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาชี้แจง ปราสาทภูม่านฟ้าที่ไทยสร้างไม่ใช่นครวัด แต่ชาวกัมพูชามีทัศนคติที่คับแคบ ความรู้จำกัด จึงไม่สามารถหาข้อมูลก่อนวิจารณ์ประเทศไทยได้ ข้อมูลนี้หาได้ง่ายมาก ชาวกัมพูชาหลายคนกล่าวว่า หนังสือเล่มนี้เป็นของปลอม ที่หนักกว่านั้นก็คือ ชาวกัมพูชาบางคนไม่รู้จักตรากระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศของคุณเป็นประเทศกัมพูชา ประเทศของคุณจะไม่เจริญรุ่งเรือง คอมเมนต์ต่อมา เคลมของมันไปเลย มันจะได้เข้าใจความรู้สึกคนไทยเวลาโดนมันเคลม ตรงนี้สาระนะ ในไทยแถบอีสานใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรขอมมาก่อน มีวัฒนธรรมและศิลปะมากมายคล้ายเขมร เพียงแต่ปัจจุบันพื้นที่ส่วนนั้นมาอยู่กับไทย คอมเมนต์ต่อมา ความเกลียดชังความริษยาจงกัดกินจิตใจคนเขมรต่อไป คอมเมนต์ต่อมา คนเขมรเขาต้องการอะไร เขาต้องการแสดงความเป็นเจ้าของเหรอ หรือต้องการเอาชนะไทย แล้วยังไง เพื่ออะไร ได้ประโยชน์อะไร คอมเมนต์ต่อมา original ของแท้ สร้างเองได้ ซ่อมเองได้ ไม่ต้องให้อินเดียมาช่วย คอมเมนต์ต่อมา เขาว่าถ้าพบงูเห่ากับเขมร ให้ทุบเขมรก่อน เพราะว่ามันคบไม่ได้ งูเห่ายังพอเลี้ยงขังกรงได้ คอมเมนต์ต่อมา เห่าเก่งกับไทย แต่จีนกับเวียดนามเงียบเป็นหมาหงอย คอมเมนต์ต่อมา ขนาดกีฬาซีเกมยังห่วยแตก สร้างอะไรก็ไม่สำเร็จ ยังมีหน้ามาโชว์ คอมเมนต์ต่อมา อยากถามจริงว่าเขมรมีประเทศเป็นของตัวเองด้วยหรอ ไม่ใช่เป็นของเวียดนามหรอ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ คนไทยทุกคนทำตัวให้สูงไว้ อย่าไปว่าพวกลี้ภัยเนรคุณมันแรง เกิดสงครามรอบหน้า พวกเขาจะไม่ได้เข้ามาหรอก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่ามีการก่อสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ